ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ก็มาพบกับคณิตศาสตร์ระดับมัธยมต้นนะครับ หรือว่าน้องๆม.ต้นนั่นเองนะครับ ครั้งนี้ก็เป็น ครั้งที่ 3 แล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาดูเรื่องของ เศษส่วนแล้วก็ทศนิยมกันนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับผมการคำนวณพื้นฐานเบสิกธรรมดาธรรมดานะครับยังไม่ได้ไปถึงขั้นโจทย์ปัญหามากมายขนาดนั้นนะครับผม นะครับอาจจะมีโจทย์ปัญหาอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับหลังๆจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ข้อแรกนะครับผมเป็นเรื่องของการบวกการลบเศษส่วนนะครับผมที่มีวงเล็บแล้วก็เป็นรูปแบบของจำนวนคละบวกลบกันนั่นเองนะครับผม วิธีการนี้นะครับผมที่จะให้ใช้เป็นการบวกลบแบบจำนวนคละเป็นส่วนใหญ่นะครับผมจะเป็นยังไงนะครับมาดูนะครับพี่ขอแยกคิดเป็นทีละวงเล็บนะครับผม เราจะคิดวงเล็บข้างหน้าก่อนนะครับ นั่นก็คือ1เศษ3ส่วน4นะครับบวกกับ2เศษ7ส่วน8ก่อนนะครับ วิธีการนี้นะครับเราเนี่ยจะเอาจำนวนนับนะครับ ไปบวกกับจำนวนนับนะครับแล้วก็บวกกับเศษส่วนนะครับผมบวกกับเศษส่วนนั่นเองเนาะเราจะแยกออกมาแบบนี้นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ1บวก2เนี่ยได้3ใช่ไหมครับแต่เศษส่วนนะครับเราจะเห็นว่าตัวส่วนนั้นยังไม่เท่ากันใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็มาเปลี่ยนตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ โดยเปลี่ยนจาก3ส่วน4นะครับให้เป็นส่วน8เนาะก็คูณ2เข้าไปกลายเป็น6ส่วน8บวกกับ7ส่วน8นะครับก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย เนี่ย3ยังอยู่คงเดิมนะครับ6บวก7เป็น 13นะครับส่วน8ตัวเดิมใช่ไหมนะครับซึ่งส่วน8เนี่ยนะครับมันก็คืออะไรเอ่ยมันคือ1เศษ5ส่วน8ใช่ไหมครับ คำตอบสุดท้ายเรานะครับ3บวก1เป็น4เศษ5ส่วน8นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับขั้นตอนสุดท้ายเราเนี่ยเราได้ออกมาแล้วเป็น4เศษ5ส่วน8นะครับต่อมาเราจะมาหาวงเล็บที่2นะครับขีดเส้นกั้นไว้นะครับ ฟึบฟึบ นะครับต่อมามาดูวงเล็บที่2นะครับ วงเล็บที่2นะครับเราคือ3เศษ9ส่วน10นะครับลบกับ1เศษ2ส่วน5นะครับ วิธีการลบแบบนี้นะครับผมเราพยายามลองจัดเศษส่วนดูก่อนนะครับเราจะเปลี่ยนเศษส่วนดูก่อนจะกลายเป็น3เศษ9ส่วน10นะครับลบกับ1จาก2ส่วน5กลายเป็น4ส่วน10ใช่ไหมครับผมปรากฏว่าเศษส่วนนะครับ9เนี่ยมันลบกับ4ได้ใช่ไหมครับดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปยืมนะครับก็จะได้เป็นนะครับ หน้าลบหน้านะครับบวกกับ ส่วนลบส่วนหรือหลังลบหลังนั่นเองนะครับ3ลบ1ก็จะเหลือ 2 9ลบ4ก็เหลือ 5 ส่วนยังคงเหลือ 10 เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง5ส่วน10นะครับเราก็แปลงให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำซะก็ได้1ส่วน2นั่นเองถูกไหมครับผมนะทีนี้เมื่อเรานะครับได้ทั้งหมด ทั้งข้างหน้าและข้างหลังแล้วนะครับผมเราก็จะมาทำในส่วนของตรงกลางที่เหลือนั่นเองนะครับคือจับข้างหน้ามาลบกับข้างหลังนะครับโดยที่ข้างหน้าเนี่ยเป็น4เศษ5ส่วน8นะครับข้างหลังเราเป็น2เศษ1ส่วน2นะครับ ทีนี้วิธีการลบนะครับอย่างที่บอกนะว่าให้เรานะครับเปลี่ยนตัวส่วนข้างหลังก่อนนะครับจะได้เป็น4เศษ5ส่วน8เหมือนเดิมนะครับลบกับ2เศษอะไรดี ถ้าเราจะทำให้เป็นส่วน8เราต้องคูณ4ใช่ไหมครับดังนั้นก็จะกลายเป็น4ส่วน8นั่นเองนะครับปรากฏว่านะครับ5เนี่ยลบกับ4ได้นะครับดังนั้นก็ไม่ต้องไปยืมนะครับก็จะกลายเป็น4ลบ2นะครับข้างหน้าไปบวกอยู่กับ5ส่วน8ลบกับ4ส่วน8นะครับ ก็จะได้เหลือที่2เศษ1ส่วน8นะครับซึ่งมีช้อยพอดีนั่นก็คือข้ออะไรเอ่ย ข้อขอไข่นั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับผม ข้อต่อมานะครับเป็นการอะไรเอ่ยการบวกการบวกแล้วก็การหารเศษส่วนนั่นเองนะครับทีนี้เหมือนเดิมนะครับเราจะมาทำวงเล็บแรกก่อนนะครับนั่นก็คือลบ1เศษ2ส่วน3เนี่ยนะครับไปบวกกับ3เศษ3ส่วน5นะครับทีนี้ถ้าเราสลับฝั่งนะครับจะได้เป็น3เศษ3ส่วน5ลบกับ1เศษ2ส่วน3นะครับซึ่งเรานะครับจะเห็นว่านะครับตัวส่วนเนี่ย ตัวลบนะครับเศษส่วนเนี่ยที่จะเอาไปลบกันนะครับตัวส่วนมันยังไม่เท่ากันนะครับดังนั้นเรามาปรับให้มันเท่ากันก่อนเนาะนะครับ3กับ5เนี่ยไม่มีตัวร่วมใช่ไหมครับดังนั้นเอาส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับไปคูณทั้งเศษและส่วนและนำส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับไปคูณทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็นนะครับ3นี่อยู่คงเดิม3คูณ3เป็น9 5คูณ3เป็น15ลบกับ1ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ5คูณ2เป็น10ลบกับ3คูณ5เป็น15นะครับปรากฏว่าเรานะครับจะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยเป็น9นะครับแต่ข้างหลังเนี่ยเป็น10ซึ่งมันลบกันไม่ได้ใช่ไหมครับหรือลบกันแล้วเนี่ยมันอาจจะติดลบนะครับดังนั้นนะครับเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปยืมนะครับจาก3มานะครับ ไปยืมมาก็จะเหลือเพียงแค่2นะครับเราเปลี่ยนนะครับเหมือนเราเอาเป็น1ใช่ไหมนะครับเราก็ต้องเอา1นะครับไปคูณกับ15ได้15และไปบวกกับ9นะครับก็จะได้เป็น24ส่วน15ลบกับ1เศษ10ส่วน15นั่นเองนะครับ จับลบกันนะครับเราไม่เขียนแยกแล้วเราเอาข้างหน้ามาลบกับข้างหน้าเลยครับ2ลบ1เหลือ1หลังนะครับ24ลบ10เหลือ14ส่วนด้วย15เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ เราก็จะได้วงเล็บแรกออกมาแล้วนะครับเป็น1เศษ14ส่วน15นั่นเองนะครับผมทีนี้ทำไงต่อนะครับเราก็ไปดูนะครับวงเล็บที่2กันนะครับ วงเล็บที่2ของเรานะครับนั่นก็คืออะไรเอ่ย ขีดเส้นก่อนแบ่งไว้นะครับฟึบ นะครับวงเล็บที่2เราคือนะครับลบ7เศษ1ส่วน2นะครับหารกับลบ3ส่วน8นะครับทีนี้นะครับการหารหรือการคูณก็ตามนะครับถ้าลบเจอลบแล้วนะครับเครื่องหมายก็จะหายไปนั่นเองนะครับหรือพูดง่ายๆเหมือนเอาลบ1นะครับมาหารกับลบ1ตัดกันก็หมดนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เหลือ7เศษ1ส่วน2นะครับเปลี่ยนจากหารเป็นคูณนะครับกลับจากเศษเป็นส่วนนะครับก็จะได้แบบนี้ นะครับทีนี้วิธีการคูณแบบนี้นะครับแนะนำแปลงให้มันเป็นเศษเกินไปนะครับก็จะได้เป็น7คูณ2 14นะครับบวก1เป็น15ส่วน2คูณกับ8ส่วน3นะครับซึ่งมันตัดกันได้ใช่ไหมเราก็ตัดกันนะครับผมตรงนี้จะเหลือ5นะครับตรงนี้เหลือ1นะครับตรงนี้ตัดไปอันนี้เหลือ4นะครับปรากฏว่าเรานะครับจะได้เป็น5คูณ4เท่ากับ20นั่นเองนะครับเสร็จแล้วทีนี้นะครับเรานะครับก็ไปทำขั้นตอนสุดท้ายกันนะครับนั่นก็คือ การทำข้างหน้านะครับบวกกับข้างหลังนั่นเองข้างหน้าเราคือ1เศษ14ส่วน15นะครับข้างหลังเราคือ20นะครับบวกกันแล้วก็จะได้เป็น21เศษ14ส่วน15นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ งองูนั่นเองนะครับผม นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับค่อนข้างที่จะ ง่ายอยู่นั่นเองใช่ไหม นะครับผมเพราะฉะนั้นมาดูนะครับข้อต่อไปเลยเป็นเรื่องของทศนิยมนะครับผมทศนิยม นี่ครับอย่างที่เราบอกใช่ไหมว่าถ้าเราเจอลบกับลบแบบนี้นะครับผมมันหารหรือมันคูณกันอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะตัดมันออกไปได้เลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ข้างบนจะเหลืออยู่ที่ 0.008 คูณกับ 0.03 นะครับทั้งหมดเนี่ย ส่วนอยู่กับ 0.00012 แบบนี้นะครับ พี่แนะนำนะครับให้ใช้วิธีการเลื่อนจุดทศนิยมนะครับถ้าเราเลื่อนข้างบนแล้วข้างล่างก็ต้องเลื่อนด้วยนะครับเป็นยังไงมาลองเลื่อนข้างบนดูนะครับนี้นะครับเลื่อนไปข้างหลังเป็นครั้งที่1เลื่อนข้างหลังครั้งที่2เลื่อนข้างหลังครั้งที่3ถ้าเราเลื่อนนะครับไปข้างหลัง3ครั้งจุดจะมาอยู่หลังเลข8นะครับดังนั้น มันทำให้เราได้8นั่นเองใช่ไหมครับที่ไปคูณอยู่กับอะไรสักอย่าง นะครับดังนั้นถ้าเราเลื่อนข้างบนแล้วนะครับข้างล่างเราก็ต้องเลื่อนด้วยนะครับกี่ครั้งนะ3ครั้งใช่ไหมครับ1 2 3นะครับเพราะฉะนั้นจุดก็จะมาอยู่นี่นะครับดังนั้นข้างล่างนี้นะครับก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย0ใช่ไหมครับจุดอยู่กับ1 2ที่คูณอยู่กับ 0.03 เหมือนเดิมก่อนเนาะค่อยเอามาย้ายทีหลังนะครับ ทีนี้ก็มาย้ายอีกรอบหนึ่งนะครับย้ายครั้งที่1ย้ายครั้งที่2นะครับอันนี้ก็ย้ายครั้งที่1ย้ายครั้งที่2นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้นะครับเราจะเหลืออยู่ที่8คูณ3ใช่ไหมครับเพราะว่าจุดตรงนี้เราไปอยู่หลังเลข3แล้วนะครับส่วนอยู่กับอะไรนะครับส่วนอยู่กับ12นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น8คูณ3เป็น24นะครับส่วนกับ12นะครับตัดกันก็จะได้2พอดีนะครับ ตัดกันได้ลงตัวนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นจำนวนนับนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเราก็จะตอบอยู่ที่ คอควายนะครับหรือตอบ2นั่นเองนะครับผม ข้อต่อมานะครับผมข้อนี้นะครับจะเป็นโจทย์ปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของเศษส่วนนั่นเองนะครับ ข้อนี้อาจจะไปโยงถึงเกี่ยวกับสมการด้วยก็ได้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับมาดูโจทย์ภาพรวมกันก่อนนะครับโจทย์บอกว่าสมายอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับวันแรกเขาอ่านได้2/3ของจำนวนหน้าทั้งหมดนะครับ วันที่2เขาอ่านได้อีก20หน้านะครับรวมเป็นทั้งหมดนะครับ5/6ของจำนวนหน้าทั้งหมดนะครับข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับนะทีนี้นะครับเรามาเขียนสมการก่อนนะครับเรารู้นะว่าเขาอ่าน2วันนะครับซึ่ง2วันนี้รวมกันได้5/6ของจำนวนหน้าทั้งหมดใช่ไหมครับดังนั้นก็นะครับพี่จะให้นะครับ ให้ a เป็นอะไรดี เป็นจำนวนหน้าทั้งหมดนะครับผม ให้ a เป็นจำนวนหน้าทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะได้เป็นนะครับวันแรกมันคือ2/3ของคือคูณใช่ไหมครับผม เขียนวงเล็บติดกันแบบนี้คือการคูณนะครับผมไปรวมกับวันที่2ซึ่งอ่านได้20หน้าใช่ไหมครับจะมีค่าเท่ากับ5/6ใช่ไหมครับของทั้งหมด นะเราก็นะครับย้ายข้างนะครับ ให้เหลือแค่20นะครับผมอันนี้ก็5/6 a นะครับ จากบวกย้ายไปเป็นลบใช่ไหมครับลบกับ2/3 a ซึ่งนะครับการที่เราเนี่ยจะลบกันได้นะครับเรามองว่า a เป็นตัวแปรใช่ไหมดังนั้นตัวเลขนะครับเราจับมาบวกหรือลบกันได้นั่นเองนะแต่ทีนี้นะครับการที่เราจะทำมันได้ตัวส่วนก็ต้องเท่ากันใช่ไหมครับดังนั้นเราก็จะเปลี่ยนนะครับ จากนะครับ2/3เนี่ยให้เป็นอะไรดีคูณ2นะครับกลายเป็น4/6 a ใช่ไหมครับตัวนี้นะครับเหลือ20เหมือนเดิมนั่นเองเนาะ ทีนี้นะครับผม เรานะครับก็5ไปลบกับ4ก็จะเหลือ1ใช่ไหมครับส่วน6เหมือนเดิมที่คูณอยู่กับ a นะครับซึ่งในที่นี้นะครับมันมีความหมายว่าเป็นจริงๆก็คือ a ส่วน6หรือ a หาร6นั่นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเราอยากได้ a ตัวเดียวเราก็ย้ายจาก หาร6นะครับไปเป็นคูณ6นะครับก็จะได้เป็น a นะครับเท่ากับ20คูณกับ6เท่ากับ120นั่นเองนะครับ พอเราได้ a ออกมาแล้วนะครับหรือเราได้จำนวนหน้าของหนังสือทั้งหมดใช่ไหมครับดังนั้นเราก็มาหาดูนะครับว่าข้อไหนถูกต้องเนาะมาไล่ที่กอไก่นะครับกอไก่เขาบอกว่าวันแรกอ่านได้100หน้าใช่ไหมซึ่งนะครับผม วันแรกเขาบอกว่าอ่านได้2/3ของทั้งหมดคือ120ใช่ไหมครับ3ตัดเหลือ40 40คูณ2เป็น80นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับวันแรกเขาอ่านได้80หน้าแต่ในโจทย์ในช้อยเนี่ยนะครับบอกว่า100หน้าแสดงว่ากอไก่นั้นผิดนั่นเองนะครับ ข้อขอไข่นะครับเขาบอกว่ามีหนังสือทั้งหมด150หน้านะครับซึ่งเราบอกว่าให้ A เป็นจำนวนหน้าทั้งหมดนะครับซึ่งเราหา A มาได้120นะครับดังนั้นข้อขอไข่ก็ผิดนั่นเองนะครับ ต่อมาคอควายเขาบอกว่าวันแรกอ่านได้มากกว่าวันที่2อยู่60หน้านะครับวันแรกอ่านได้80วันที่2อ่านได้20นะครับมากกว่ากันอยู่60หน้าเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องนั่นก็คือข้อขอควายนั่นเองนะครับผม นะครับประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราแก้สมการไม่เป็นเราก็อาจจะไม่สามารถที่จะทำในส่วนของตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ไม่ได้เรื่องสมการนะครับผม ใครที่ไม่ได้เรื่องสมการเราก็พยายามไปฝึกไว้นั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับผม ถ้ามีน้ำนะครับบรรจุอยู่ในถัง3/4ของถังนะครับ แล้วเราเนี่ยปล่อยน้ำทิ้งไป1/5ของน้ำที่มีอยู่นะครับผม แล้วเราเติมไปอีก10 ลิตร ปรากฏว่าทำให้มีน้ำอยู่5/8ของถังนะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเนาะนะครับ ทีนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าปริมาณถังเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นก็มาดูกันก่อนนะครับ ก็จะให้นะครับผม ให้ A นะครับ เป็นอะไรดี เป็น น้ำปริมาตรแล้วกันนะครับปริมาณ เป็นอะไรดีนะ ไม่ได้ปริมาณเนาะ เอาเป็นปริมาณถังแล้วกันนะครับ ถัง ทั้งหมดนะครับผม ทีนี้นะครับเขาบอกว่า นะครับ เดิมเนี่ยมีอยู่น้ำ3/4ของถังใช่ไหมครับกับเดิมนะครับผม มีอยู่3/4ของถังนะครับ ตอนนี้เราบอกให้ถังเป็น A แล้วใช่ไหมครับผม ทีนี้นะครับเขาปล่อยไป 1/5ของที่มีอยู่ ซึ่งที่มีอยู่เดิมนะครับ นั่นคือ3/4ของถัง หรือว่า3/4A นั่นเองใช่ไหมครับ ดังนั้นก็จะเป็น1/5ของ3/4คูณกับ A นั่นเองนะครับ จะได้เป็นอะไรนะครับ1คูณ3ได้3 4คูณ5ได้20ส่วน A นะครับ ก็จะได้เป็น3เศษ3ส่วน 20A นะครับ นั่นคือปริมาณน้ำที่ปล่อยไปนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมไม่เป็น1/5A นะครับ เพราะไปดูดีๆนะครับ เขาบอกว่าของน้ำที่มีอยู่นะครับ เขาไม่ได้บอกว่าเป็นของถังใช่ไหม ของน้ำที่มีอยู่นั่นก็คือนี่ไงครับ3/4เนาะ ก็เลยเอามาคูณแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เขาเติมลงไปอีก10 ลิตรนะครับ ทำให้ได้เป็น5/8ของถังนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเขียนเป็นสมการดีกว่านะครับ เดิมเนี่ยมีอยู่3/4ของถังนะครับผม ปล่อยไปนะครับ1/5ของน้ำที่มีอยู่นะครับ นั่นก็คือเปลี่ยนแล้วใช่ไหม เป็น3ส่วน 20A นั่นเองนะครับ เติมก็คือบวกใช่ไหม เติมไป10 ลิตรนะครับ ทำให้มีอยู่5/8ของถังนั่นเองนะครับ แบบนี้ ทีนี้นะครับเราก็มาแก้สมการกันนะครับ ย้ายตัวแปรไปหากับตัวแปรทั้งหมดนะครับ ก็จะได้เป็น5ส่วน 8A นะครับ จากบวกเป็นลบ3ส่วน 4A จากลบเป็นบวก3ส่วน 20a นะครับก็ทำการบวกลบกันนะครับ เมื่อเราบวกลบกันเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ว่าในโซนของฝั่งขวานี้นะครับ จะได้เป็น1ส่วน 40a นั่นเองนะครับเพื่อความไม่เสียเวลาเนาะ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะไปแก้หา a ต่อนะครับ เรานะครับ ตรงนี้เราจะได้ว่าเป็น a หาร 40 ใช่ไหม ดังนั้นถ้าเราย้ายจาก 40 นะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นคูณนั่นเอง เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นะครับ จะได้เป็น a เท่ากับ 10 คูณกับ 40 นั่นก็คือ 400 นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับว่า a นะครับ หรือน้ำในปริมาณทั้งหมดนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 400 นั่นเองนะครับ ทีนี้ลองมาแทนค่าดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น3ส่วน4คูณกับ 400 ก็จะได้เป็น 300 นั่นเองนะครับ นั่นคือเดิมนะครับ มีน้ำอยู่ในถังทั้งหมด 300 นะครับลิตรซึ่งกอไก่ก็ถูกนะครับ ทีนี้เราจะตอบกอไก่ได้เลยไหม ก็ยังไม่ได้นะครับ เราต้องไปเช็คดูก่อนนะครับ ว่าข้ออื่นเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าเนาะทีนี้มาดูนะครับ เขาบอกว่าปล่อยน้ำไป 60 ลิตรก็มาดูนะครับ เอา a ไปคูณตรงนี้อีกนะครับ ก็จะกลายเป็น3ส่วน20นะครับ คูณกับ 400 นะครับ ตัดกันก็จะเหลืออยู่ 20 คูณ 3 เป็น 60ก็ถูกนะครับ ถ้าถูก 2 ข้อแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าโจทย์ไม่ผิดยังไงก็ตอบข้ององูแน่นอนนะครับ ทีนี้มาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะถูกจริงหรือเปล่านะครับ โดยที่ข้อสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าท้ายที่สุดเนี่ยเขามีน้ำอยู่ 250 ลิตรนะครับ ท้ายที่สุดเราคือตรงไหน ท้ายที่สุดเราคือ5ส่วน 8a ใช่ไหมครับเราก็มาหา5ส่วน8คูณกับ a คือ 400 นะครับผม ตัดกันตรงนี้เหลือ 50 คูณกับ 5 ได้ 250ซึ่งก็ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอบงองูก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วนั่นเองนะครับผม มาถึงข้อสุดท้ายนะครับผมข้อสุดท้ายนี้นะครับ ข้อสุดท้ายเขาบอกว่านะครับน้ำมันดีเซลนะครับผมลิตรละ 20.12 บาทนะครับ ถ้าเติมไป 500 บาทนะครับ เราจะสามารถขับได้กี่วัน ถ้านะครับน้ำมัน 1 ลิตรเนี่ย ใช้ได้ระยะทาง 10 กิโลเมตรนะครับผม แล้วก็นะครับ ขับวันละ 35 กิโลเมตรนั่นเองเนาะ ทีนี้มาดูก่อนนะครับผม 500 บาทเนี่ยเติมไปจะได้กี่ลิตรนะครับผม จะได้ ก็ต้องเอาบาทใช่ไหมครับ หารกับราคาน้ำมัน นะครับก็ลองตั้งหารดูนะครับ ในที่นี้นะครับผม เราจะใช้เป็น นะครับเลื่อนจุดทศนิยมก่อนเนาะนะครับ จากตรงนี้นะครับเราย้ายมา 2 ครั้งใช่ไหมข้างหลังนี้นะครับ จากจุดตรงนี้เดี๋ยวขอเขียนนี้ก่อนนะครับ จาก 500.00 เนี่ยนะครับ หารกับ 20.12 แล้วนะครับ ถ้าเราตัดทศนิยม 2 ตำแหน่งนี้ทิ้งไปนะครับ เราเลื่อนจุดมา ตรงนี้ก็ต้องเลื่อน 2 ตำแหน่งด้วยใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ 50,000 ใช่ไหมครับ หารกับ 2012 นะครับเราก็ตั้งหารนะครับ 50,000 หารกับ 2012 นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น 2 ก็จะเป็น 4,020 4 ลบกันนะครับ ก็จะเหลือเป็น 976 นะครับ ดึง0ลงมานะครับ อะไรใกล้เคียงกับ 9,000 ก็น่าจะ 4 นั่นเองนะครับ 4 2 8 0 4 8 นะครับ ลบกันแล้วก็จะเหลืออยู่เท่าไหร่เอ่ย 2 ยืมมาใช่ไหมครับ อันนี้เหลือ 5 ลบ 1 1 7 1 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อไม่มี0ให้ดึงแล้วนะครับ ก็ใส่จุดใช่ไหมครับ แล้วก็เติม0ได้เนาะ ดึง0ลงมานะครับ อันนี้น่าจะเป็น 8 นะครับ 8 2 16 8 1 8 ทด 1 เป็น 9 นะครับ 0 8 2 16 ลบกันนะครับ อันนี้เหลือ 4 อันนี้ยืมมานะครับ อันนี้เขายืมแล้วใช่ไหม เป็นเหลือ 2 0 1 นะครับ แล้วก็ดึง0ลงมาอีกนะครับผม ตรงนี้นะครับก็น่าจะได้ประมาณ 5 นะครับ 5 2 เป็น 10 นะครับผมทด 1 5 1 5 ทด 1 เป็น 6 นะครับ 0 แล้วก็ 5 2 เป็น 10 ลบกันตรงนี้นะครับผมก็จะเหลืออยู่ 180 อ่ะ ลบกันเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ถามว่าทำไมต้องเอาสัก 2 ตำแหน่งนะครับ เพราะว่าถ้าเอาแค่ตำแหน่งเดียวเนี่ยนะครับ เราจะสังเกตดูนะว่าเศษเราเนี่ยเหลือค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม นะครับเหลือตั้ง 1,712 นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเลขที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วถามว่าทำไมถึงสิ้นสุดตรงนี้นะครับ เพราะว่า1นะครับ คือเราได้เนี่ย2ตำแหน่งมาแล้วนะครับ อันที่ 2 คือเราเนี่ยได้เศษค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับ 2,000 นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ฟิกไว้ที่นะครับ จะได้ว่านะครับ 1 ลิตร จะได้ว่านะครับ ก็คือได้ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย 500 ก็คือได้มา 24.85 ลิตรนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกอะไร 1 ลิตรขับได้ 10 กิโลใช่ไหมครับ แสดงว่าขับได้ 248.5 กิโลเมตรนั่นเองใช่ไหม นะครับ เสร็จแล้วนะครับเขาบอกว่าวันหนึ่งเขาขับ 35 กิโลเขาอยากทราบว่าเขาจะขับได้ทั้งหมดกี่วันนะครับ ดังนั้นก็เอาอะไรครับ 248.5 เนี่ยมาหารกับ 35 นะครับ ว่าจะหาขับได้กี่วันนั่นเองเนาะ ตรงนี้นะครับลองดูที่ช้อยแล้วกันเนาะ จะใช้เลขอะไรดีนะครับ ถ้าใช้เลข 5 เนี่ยนะครับ น่าจะน้อยไป 6 นะครับ อันนี้ก็น่าจะยังไม่ถึงนะครับ 7 3 21มันใกล้เคียงใช่ไหมก็ลองเป็น 7 นะครับ 7 5 35 7 3 21 ทดกับ 3 เป็น 24ใกล้เคียงมากๆเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดึง 5 ลงมานะครับ จุดนี้ไปใส่ข้างบนนะ ให้มันตรงกันนะครับ เรื่องจุดทศนิยมตั้งแต่ประถมเนาะ นะครับ ก็ 1 คูณกับ 35 เป็น 35 ลบกันได้ 0 พอดีนะครับ ก็คือค่านี้นะครับผมจะเป็นค่าประมาณของเราเนาะนะครับ แสดงว่าถ้าเราเติมเงินเติมน้ำมันนะครับไป 500 บาทเนี่ย เราจะได้ทั้งหมด 24.85 ลิตร หรือขับได้ 248.5 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งถ้าเขาขับเฉลี่ยวันละ 35 กิโลเมตรจริงๆนะครับ เราจะขับได้ประมาณ 7.1 วันนะครับ ก็คือเป็น 7 วันเต็มๆนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเป็นคอควายนั่นเองนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับ เรื่องของเศษส่วนแล้วก็ทศนิยมในวันนี้นะครับผม ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาทั้งสอบถามนะครับผมในแฟนเพจของ PCY Tutor ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับผมที่ตั้งใจเรียนนะก็สามารถติดตามผลงานนะครับ หรือว่าสามารถติดตามที่จะเรียนนะครับผมได้ทั้งในแฟนเพจนี้นะครับผมแล้วก็ YouTube นี้เช่นเดียวกันนะครับผมโดยที่จะ ลงคลิปทั้ง 2 ช่องทางนี้เลยนะครับผมนะแต่ใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยสอบถามอะไรก็เข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับผม PCY Tutor นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ